กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
สรุปผลการดำเนินงานสร้างเส้นทางคมนาคมและพัฒนาแหล่งน้ำของสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ดำเนินการซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง กว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหล่ทาง ระยะทาง สองจุดหก กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก ณ บ้านนาเมย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเหล่าต่างคำ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า จัดชุดปฏิบัติงานช่าง พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ออกปฏิบัติงานทางการช่างในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ดังนี้ ขุดลอกแหล่งน้ำ สระเก็บน้ำโรงเรียนถ่อนวิทยา บ้านดอนแดง หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย และปรับปรุงผิวการจราจร คสล กว้าง ห้า เมตร บ้านน้ำโมง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส